ขนาดนี้พี่ยังจะเก้งเก้งเลยครับ
งั้นถ้าเผื่อว่ากูไปทางซ้ายนะมึงเอาเข่าซ้ายก่อนนะ
ไอ้ลูกที่เหลือไหนมา
อึ้ง
ถอดอะไรขาย
เอาเบอร์นี้ก่อน
ไอ้ตาอึง
สายก่อนสายก่อน
เอาเบอร์ซ้ายก่อน
เดี๋ยวจะใส่ลูกปืนเพราะไม่พอเนี่ย
เบอร์ซ้ายปึ้มฝาไปนี่ พอกูยากขาพอกูลากขาไปตรงนี้มึงก็ปึ้มตรงนี้กูไปนี่
เอาซ้อมทีอ่ะซ้อม ขอซ้อมที
ซ้อมไม่ได้เดี๋ยวมันมึงเคลื่อน
เออ
อะไร
ปุ้งมาดิปุ๊บปุ๊บเอามามา
ป๋าซี
รู้ละ
เออ รู้นะ
อ้าวให้ซ้อมก็ซ้อมก่อนดิ เอา
บอกนะ
อ้นมานี่อ้นมานี่อ้นอ้นมึงมาเถอะไอ้
เดี๋ยวอ้อนปัง
อ้นมึงมานี่
ให้ซ้อมหมูซ้อม
เนี่ยเอ้าปัง
เจอกันหมดนะก่อนจะไปอยู่
เหล่านี้ปุ๊บปุ้งฝาก็ลง
ไป
ไปได้ละ
พิงเสาครับ
ดู เดี๋ยวรถมา รถมาครับ
รถมาคันหนึ่งกันรถ
มันจะช้า
ลงเร็ว
มันจะดีเลย
กันรถด้านนู้น
ไม่เป็นไร
2-3 วิ